อร่อยไหมคะ
ยืนยันให้หนักแน่นกว่านี้
มาแบ่งย่าไหมลูก
จะเลือกได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็จะเกิดการ มาโต้เถียงกันแบบนะครับ
ย่าหิวมาแบ่งย่านิดนึง
เอาละก็เป็นข้อที่ต้องว่ากันไปนี่คนละเรื่องกันนะครับ
มาเร็วมาแบ่งย่านิดนึงลูก
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะไม่บอกหรอก นะครับว่า
เดี๋ยวได้หิวลูกแม่เอ้ยแม่อี
ในแง่นี้ว่าใครผิด
ซื้อขนมปังเนยคาราเมลมา2แผ่นค่ะ
นะครับระหว่างรัฐบาล กกตไม่ได้พูดในแง่ที่ผิดกฎหมายอะไรอย่างนั้นแต่ผมพูดในแง่ว่าตัวการเลือกตั้งเนี่ย
คุณชายกินเรียบ ไปแล้ว1 แผ่น
มันมีปัญหา
อิ่มหรือยังครับ
สมมตินะฮะ
ยัง
คุณเชื้อชะตาสมมติว่าเป็นโมฆะเนี่ยคือจนถึงตอนนี้ต้อง
ยังครับ
แบ่งอาไหมครับ
ถือว่าการเลือกตั้งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ นะครับนั่นหมายถึงว่า
ไม่แบ่งเลยเหรอคะ
กกตก็มีหน้าที่ตามกฎหมายและตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
มัน
อะไรนะคะ
ตรงไหนเนี่ยเลือกไม่ได้ก็ต้องจัดต่อไปตรงไหนมีผู้สมัครก็ต้องจัด
หมดเหรอลูกเหรอ ไม่หมดแล้วเนาะ
เอา
ต่อไปใช่ไหมครับแต่สมมติว่า
ไม่หมดก็แบ่งเลยป้อนอาสักคำได้ไหม
ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มีการ
ป้อนอา
น้องชอบ
ร้องกัน
ไหมคะ
ไหมลูก
นะครับ ดังที่ผมบอกไปเนี่ย
น้องชอบ
ก็คงจะมีการร้องกันทั้งสองข้าง
น้องระวังหล่นนะลูก
ผมเชื่อว่าทางกปปสก็คงถูกร้องด้วยเหมือนกัน ขณะที่ทางฝ่ายกปปสก็คงไปร้องเหมือนกันว่าเลือกตั้งนี้เป็นโมฆะ
อะไรนะคะ
ผมว่านี่เป็นโอกาสนะครับที่ทำให้เกิดการเจรจากันนะครับแล้วก็ทำให้เกิด การ ดำเนินการกันในทางการเมืองที่มันอยู่ในขอบเขตอันเหมาะสมมากกว่าที่ผ่านมาครับผมเชื่อนี่เป็นโอกาสนะครับ คือในแง่ของ ถามว่า สมมติอย่างที่คุณชัยชะตาว่า เลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย
น้อง Dear ขา
มันอาจจะสามารถ
อาขอคำนึงได้ไหม
ขยับว่าถ้างั้น ถ้าเลือกตั้งใหม่เนี่ยมันจะภายใน
กี่วันภายในกี่เดือน
แล้วก็
ระหว่างนั้น
มาทำให้สองฝ่ายเกิดการ ตกลงกันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องสมมุติ
ค่ะ
ที่มันยังไม่เกิดมันเป็นเรื่องอำนาจของศาลนะครับแต่ผมก็สิ่งที่เราพูดได้ก็คือว่า
ค่ะ
กรรมการขณะนี้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญและผมเห็นว่าท่าน เนี่ยสามารถที่ทำให้การเล่นกันในขณะนี้ในทางการเมืองเนี่ยแสดงออกขณะนี้มันสามารถอยู่ในขอบเขตมากกว่าที่ผ่านมาได้ซึ่งเป็นอำนาจของศาลโดยตรง
เดี๋ยวก็หล่นนะลูก
ค่ะ
ทั้งในด้านของตัวการเลือกตั้งด้วยว่ามีปัญหาอย่างไรหรือเปล่าในด้านของผู้ที่คัดค้านการเลือกตั้งด้วยผมคิดว่าขณะนี้
อาขออันนึงนะ
สิ่งที่ เรียกว่า ท่ามกลางปัญหาทั้งหลายเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นโอกาส
ให้ไหม ขออันนึงได้ไหมคะ
และเป็นข้อดีบางอย่างที่มันเกิดขึ้น นะครับ
ไม่ได้เหรอคะ
โอกาสก็คือว่าผมคิดว่าตอนนี้ประตูของการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยนะครับมันเปิดขึ้นมาแล้วเพราะว่าทุกฝ่ายก็เห็นว่าต้องปฏิรูป
น้อง Dear จะอ้ำหมดเหรอ
นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกฝ่ายก็เห็นว่าสุดท้ายก็ต้องมีการเลือกตั้ง
อ้ำไม่หมดก็แบ่งอาไงคะ แบ่งไหมคะ
เพียงแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับทางกปปสที่เขา
หมดแล้วไหนนี่มีเต็มเลย
คัดค้านการเลือกตั้งเขาคัดค้านครั้งนี้
มีเต็มเลยให้อาอันนึงนะคะ
ดังนั้นผมคิดว่าสองสามเรื่องนี้มันตรงกันนะ
โอ้ยย่าหิวจังเ
ไม่ให้เลย
ประเทศไทยไปเลือกตั้งแล้วก็ต้องมีประชาธิปไตยก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องการให้มันดีกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ลย ย่าหิวจังเลยมาแบ่งย่าหน่อยลูก
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องของการที่
เอาแบ่งย่าก่อนอ่ะ
ถ้าอย่างนั้น
อ้าว
เรามาหาทางบรรลุเป้าหมายร่วมกัน
อร่อยจังเลย
บทจะให้ก็ให้ซะเฉย
แล้วซึ่งอาจจะไม่เกิดถ้าเกิดไม่มีการ
อิ่มไหมยังอ่ะ
พูดคุยแล้วก็สุดซอยกันแบบนี้นะฮะ
มีแนวโน้มว่าอิ่มแล้วนะเริ่มแบ่ง
แล้วอีกข้อหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เกิด
อิ่มแล้ว
<laughs> ว่าทำไม
ขึ้น
<laughs> มีหน้า
ผมไม่เคยเห็นการตื่นตัวของคน
มีหน้าล่ะ เดี๋ยวนะครับ
มากมายเหมือนครั้งนี้มาก่อนนะครับคนซึ่งไม่เคยสนใจการเมืองเลยมาเปิดกฎหมายเลือกตั้งดู
จ้า อิ่มแล้วเหรอลูก
มาเปิดรัฐธรรมนูญดูแล้วพยายามจะสื่อสารกันจะมีผิดบ้างอะไรเงี้ยนะฮะไปตามโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมันไม่เคยเห็นปรากฏการณ์
เอาน้ำไหม
อิ่มแย้ว
ของพลเมืองที่ตื่นตัวขนาดนี้
ประมาณนี้ค่ะหมดไปหนึ่งแผ่นอิ่มแย้ว
และอีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่า เราดีขึ้น
เอา
คือในด้านหนึ่งก็ดูแย่ลงตรงที่ว่ามันมีภาพความรุนแรงที่มากขึ้นตามสื่อ แต่ด้านหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าไม่นับในส่วนของทางการชุมนุมเนี่ย
ป้าป้าไปเที่ยวค่ะ
คนซึ่ง
ป้าป้าไปอัมพว
เห็นต่างกันเนี่ย
ไปเที่ยวอั
า
เราอดทนกันมากขึ้นนะ
มพวา
ค่ะ
คือระหว่างเช่นคนที่บอกว่าผมไม่ไปเลือกตั้ง
ที่อัมพว
อีกคน
ที่
า
บอกผมจะไปอเมริกาทุกเปอร์เซ็นต์เขาคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะถ้าดูปรากฏการณ์ในระดับ
อัมพวา
เดี๋ยวได้อยากไปไหม
ประชาชนทั่วไปเนี่ยผมว่ามันก็มีข้อที่ดีอยู่สำคัญคือว่า
เดี๋ยวได้อยากไปหาป้าป้าไหมลูก
ค่ะ
ในส่วนของการ
ป๊าป๊า
แกนนำอ่ะที่บางทีอาจจะสุดซอยกันมากไป
เดี๋ยวปิดเทอมก่อนนะ
ขอพักอาจารย์ตรงนี้นิดหนึ่งเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงปฏิรูปประเทศลองมาขยายความอีกแง่หนึ่งว่าทำไมการเลือกตั้ง
เดี๋ยวอาพาไป
เดี๋ยวได้ปิดเทอมก่อนแหละ
ครั้งนี้ถึงไปผูกโยงกับการปฏิรูปประเทศนะครับเรื่องนี้คุณดวงดาวอิสริยะ
ใช่รอปิดเทอมก่อนแล้วเดี๋ยวอาพาไป
จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะคุณจิรชตาอาจารย์ปริญญาคุณวราวิทย์คะ เรื่องของการปฏิรูปจริงๆก็พูดกันมานานแล้วนะคะพูดมาอย่างต่อเนื่องผลักดันมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแต่ว่าต้องยอมรับว่าเป็นการผลักดันเพียงคนไม่กี่ฝ่ายเท่านั้นค่ะทำให้จนถึงตอนนี้หลายๆเรื่องนั้นยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ จนเมื่อการชุมนุมทางการเมืองครั้งนี้นะคะมีการนำเรื่องของการปฏิรูปมาพูดถึงค่ะก็ทำให้หลายๆภาคส่วนนั้นมองเห็นความหวังแล้วก็มองว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะโดยเฉพาะในส่วนของ
เก็บหลอดครับเก็บหลอด
คนที่ผลักดันเรื่องของการปฏิรูปมานาน้ค่ะว่าจะทำให้ครั้งนี้ไม่ใช่การพูดถึงเท่านั้นแต่จะนำไปสู่การปฏิบัติจริงๆสักทีโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคมนะคะโดยเฉพาะกับภาคการเมืองค่ะ
ไอ ปิดฝาด้วย ในฝาครับปิดฝาด้วยลูก
ดิฉันมีโอกาสไปพูดคุยนะคะกับผู้ชุมนุมกลุ่มกปปส.จากหลายจังหวัดที่มาชุมนุมตามจุดต่างๆในกรุงเทพมหานครค่ะก็พบว่าหนึ่งในข้อเสนอเรื่องปฏิรูปที่ต้องทำเป็นลำดับแรกๆก็คือปฏิรูประบบเลือกตั้งนะคะหลายคนนั้นมองว่าปัญหาการเมืองตอนนี้มาจากระบบคัดกรองนักการเมืองที่ขาดประสิทธิภาพค่ะถ้าสร้างระบบที่ดีเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายแล้วการจัดการเลือกตั้งก็จะสามารถเกิดขึ้นและเดินหน้าได้ค่ะและเมื่อได้ตัวแทนประชาชนหรือว่าผู้แทนราษฎรที่มาจากระบบคัดกรองที่ดีแล้วนะคะก็ค่อยเริ่มกระบวนการปฏิรูปประเทศในประเด็นต่างๆค่ะเพราะว่าหลายประเด็นนั้นจำเป็นต้องแก้กฎหมายรวมไปถึงรัฐธรรมนูญที่ต้องใช้กลไกสภา
อ๋อน้องพับน้อยไปอ่ะลูก อ่ะปิดฝาเลย ปิดแน่นหรือยังคะ น้ำครับ อ้ำอีกไหม อะไรนะคะ ยาย่าปั้นปั้นอะไรลูก
หากไม่ปฏิรูประบบเลือกตั้งการเลือกตั้งเกิดขึ้นไม่ได้ไม่มีผู้แทนราษฎรไปทำหน้าที่ในสภาจะแก้กฎหมายอะไรก็คงทำไม่ได้แบบนี้ต่อให้เดินหน้าประเด็นปฏิรูปหลายคนก็เชื่อว่าคงไม่สามารถปฏิรูปได้อย่างสมบูรณ์ค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับความเห็น